จุก คลิปมื้อวานนี้ตอนก่อนสิกลับชลบุรี
พากัน
นอนเล่นนั่งเล่นคุยกันกับปู่กับย่า ก่อนสิกลับทุกครั้งที่ไปหาปู่กับย่าก็ต้องมีการไหว้อวยพรขอพรกัน ถ้าเป็นวันสำคัญก็สิล้างมือล้างเท้าให้ลาว เฮ็ดตลอดตั้งแต่มีลูกคนเดียว ตั้งแต่ลูกน้อยๆ อยู่ก็รู้สึกดีได้เว้าอีหยังที่ค้างคาใจที่ตั้งใจ
มัน
กล่าวขอบคุณ กล่าวขอโทษ สิ่งที่ได้เคยล่วงเกิน ทั้งได้ตั้งใจก็ดี บ่ได้ตั้งใจก็ดี บอกเลยว่ามื้อนี้ปู่เป็นเสียงสีสั่นๆ แต่ว่าผู้ย่านี่ไห้ตลอด ฉันกับย่านี่สิน้ำตาไหลตลอด มันซึ้งแหม เรื่องราวอีหยังแบบนี้มันเป็นอีหยังที่แบบมันเป็นสิ่งดีๆ อะ แล้วน้ำตามันเอ่อล้นออกมาบอกว่าปู่กับย่าบ่แม่นพ่อแม่แท้ๆ
สิ
ของผัว แต่ว่าลาวเลี้ยงผัวฉันมาคือพ่อกับแม่แท้ๆลาวซัพพอร์ตซอยเหลือลูกหลานมาตลอด
แล้ว
เว้าแบบบ่อายเนาะ แต่กี้เจอโควิดพังเบิดทุกอย่าง มาเริ่มขายของอยู่ชลบุรี แต่กี้ขายอยู่ระยอง มันเจอโควิดก็เลยย้ายมาอยู่ชลบุรีนี่ล่ะ กับปู่กับย่านี่ล่ะให้ทุนมาขายส้มตำ ก็ขายสองคนกับผัวในเศรษฐกิจแบบนั้น
ไปเจอ
แม่ค้านำกันขายคนละอย่างเด้ มากักเฮาอีกต่างหากแหมก็สู้คักเด้
ข้อย
เทิงนั่งรอลูกค้าเทิงไห้ ลางมื้อขายได้สองครก ลางมื้อขายได้ครกเดียว แต่เฮาก็สิถอยบ่ได้ เฮาสู้มาปานนี้แล้ว ปู่กับย่าเพิ่นก็ซอยปานนี้แล้ว ก็สู้กันจนว่ามันไปบ่ไหว ข้อยก็เปลี่ยนไปขายอย่างอื่น แล้วตอนนั้นเวลากลับบ้านต่างจังหวัดบอกตรงๆ เลยว่าบ่อยากกลับ บางเทื่อก็มีปากมีเสียงกับผัว เพราะเฮารู้แล้วว่าเงินเฮาบ่พอ ถ้าไปแล้วกลับมาแล้วเฮาสิบ่มีเงินสิกิน แล้วถ้าไปบ่มีของฝาก บ่ได้ซื้อนั่นซื้อนี่ บ่ได้เอาเงินใส่ให้มือให้ปู่ให้ย่า เฮาก็รู้สึกว่าเฮาเป็นลูกสะใภ้ เฮารู้สึกว่าอยากอายจั่งซี้แหม
ปู่
กับย่าก็สิมักโทรมาถามผัวเด้ สิกลับบ่ ผัวก็บอกว่าบ่ค่อยมีเงิน ลาวก็บอกว่ากลับโลด บ่มีเงินก็กลับโลด กูสิเติมน้ำมันให้ดอกยิ่งได้ยินปู่ลาวเว้าแบบนี้
แล้ว
ข้อยยิ่งรู้สึกว่ากูต้องสู้นะเว้ย
มันก็
เป็นเรื่องราวในอดีตที่ข้อยจำบ่ลืมเลยเด้ ก็โชคดีอยู่ที่ปู่กับย่าเพิ่นเข้าใจ พอถึงเวลาสิกลับบ่าใด ปู่กับย่าก็ต้องมายืนปะลอ จนว่าลิบตาแล้ว แล้วจั่งสิก็สิพากันบ๊ายบายกัน
เข้าบ้าน
แล้วก็เดินทางกลับ